สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาปั้นยีราฟกันนะคะ ยีราฟตัวจิ๋วๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีดินน้ำมันน้อยๆ เด็กๆนะคะ ไม่ต้องใช้ดินน้ำมันก้อนโตนะคะ อ่ะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นต้องเตรียมดินน้ำมันสามสีนี้นะคะ สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลหรือดำก็ได้นะคะ อ่ะ นี้เราก็มาเริ่มแบ่งดินน้ำมันสักก้อนประมาณครึ่งหนึ่งละกัน ครึ่งหนึ่งของก้อนนะคะ ประมาณนี้นะ ปั้นให้กลม จากนั้น เราจะจับดินน้ำมันให้เป็นแบบนี้นะคะ ปั้นให้เป็นเหมือนส่วนคอของยีราฟนะคะ อ่า แล้วก็ส่วนลำตัวอย่างนี้นะ ได้รูปอย่างนี้ยังนะคะ คอจะยาวนิดนึงนะ จากนั้นตรงหางนะคะ เราดึงออกมาจับดินน้ำมันอย่างนี้ แล้วบีบดึงออกมา เป็นหางไหมคะ ปั้นให้เป็นหางเล็กๆ อ่า ให้มันตกกวัดแกว่งไป เห็นไหมคะ เป็นหางแล้ว เห็นไหมคะ จากนั้นทำขาสี่ขาข้างล่างนะคะ แบ่งดินน้ำมันเป็นสี่ส่วนตรงนี้นะคะ ค่อยๆจับ อันนี้เรียกว่าการดึงส่วนย่อยออกจากส่วนใหญ่ เป็นการปั้นของเล็กๆ จิ๋วๆ นะคะ อ่า ลองดึงดูดึงแล้วก็ปั้นแต่งๆไป ดึงแล้วก็ปั้นแต่งไปนะคะ ให้เป็นอย่างนี้นะ นี่เลย แล้วก็กดกดกดให้มันท้องกลมๆหน่อยถ้าเรามีดินสอเราก็ใช้ดินสอช่วยได้นะคะ เอาตรงด้านยางลบอ่ะ กดกดแต่งแต่งแทนนิ้วมือของเรานะ อ่ะ เราก็ได้เป็นรูปแบบนี้แล้วนะคะ มีขาสี่ขา มีคอและมีหางนะ วางไว้ก่อน คราวนี้นำดินน้ำมันมาทำส่วนหัวนะคะ ประมาณก้อนประมาณเท่านี้ บานเป็นกลมๆแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปหน้าหัวหัวของยีราฟประมาณนี้นะคะ วางไว้ ก็เอาสีน้ำตาลหรือสีดำมานิดนึง ปั้นกลมๆ แล้วก็บีบแบนๆนิดนึง นะคะ ปั้นกลมแล้วบีบแบนๆนิดนึง เอามาติด ส่วนจมูกของยีราฟ อย่างนี้นะ นี่เลยนะ แค่นี้นะคะ จากนั้นเอาสีเหลืองมานิดนึง เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เป็นหูค่ะ ปั้นกลมๆ แล้วก็ปั้น ยาวๆนิดนึงอย่างนี้ เป็นคล้ายๆหยดน้ำนะคะ ปั้นกลมๆ แล้วก็ปั้นคล้ายๆหยดน้ำ นี่นะคะ แล้วก็บีบเป็นแบนๆนิดนึง เอาไปติด ที่ตรงหัวของยีราฟ อ่า ได้ส่วนหัวละส่วนหัว ที่ใกล้จะเสร็จละ ต่อไป ทำส่วนเขาของมัน เอาดินน้ำมันสีดำหรือสีน้ำตาลมานิดนึง คลึงเป็นเส้น แบ่งสองเส้นเท่าๆกัน นะคะ ให้มันมีขนาดใกล้เคียงกัน ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ไปติด ส่วนหัวของยีราฟ เป็นเขาของมัน นี่นะ อ่ะ จากนั้นเอาดินน้ำมันมานิดนึง นิดเดียว นิดเดียวนะ ทำส่วนที่เป็นตา ทำเสร็จแล้วเอาไปใส่ปลายดินสอก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปติด นิดเดียวนะคะ เอาอีกข้างหนึ่ง นิดเดียว แน่ เราก็ได้ส่วนหัวแล้ว หัวของยีราฟนะคะ เอาไปติดกับส่วนคอมันนี้เลย อ่า ทีนี้ตอนติดเนี่ย พอเราต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องใช้ ดินสอนะคะ ช่วย ให้ส่วนหัวมันต่อกับส่วนคอนะคะ กดๆนิดนึง นะ ให้ดินน้ำมันมันเชื่อมต่อกัน แล้วก็ใช้มือค่อยๆจับ อืม ขาถ้ามัน เสียรูปทรงแล้วก็แต่งใหม่ นะคะ แต่งไปด้วยนะคะ ดินน้ำมันมันเริ่มอ่อนมากเลย นิ่มนะคะ วางลง ใกล้เคียงละ ใกล้เคียงละ ใกล้ละ จากนั้นเราก็จะทำลายให้มันนะคะ จับดินน้ำมันมา แล้วปั้นเป็นกลมๆ แล้วบีบเป็นแผ่น เล็กๆ ก็แปะลงไปที่ลำตัว ใหญ่บ้างเล็กบ้างแปะไปให้ทั่วๆ ถ้าเล็กๆก็น่ารักดีนะ ถ้าใหญ่ๆมันดู อาจจะดูไม่สวย ก็แล้วแต่ความต้องการนะคะ อ่า สมมติว่าเราแปะจนเราพอใจแล้วนะคะ ติดลวดลายจนพอใจแล้ว คราวนี้เราก็มาทำส่วนที่เป็น ฐานกลมๆตรงนี้ค่ะ ฐานตรงนี้นะ อ่า เอาดินน้ำมันมาหน่อยนึงสีเขียว ปั้นกลมๆ ก็บีบให้แบน เป็นแผ่น อย่าบางมากนะคะ หนาๆไว้ก่อนนะคะ กะว่าให้ยีราฟมายืนได้ นี่ เอายีราฟของเราไปยืนบนฐาน เห็นไหม เราก็จะได้เจ้ายีราฟออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ นะ ลองทำดูนะคะ เห็นไหมคะ ได้สองตัวเลย นะคะ ลองทำดูค่ะ อ่า อาจจะใส่จมูกหน่อยนึง ใส่จมูกหน่อยนึง อึ๊บ นี่ ลืมใส่จมูกให้มัน ใส่จมูกให้มันหน่อย เอาดินสอนั่นแหละค่ะ ดินสอหรือว่าใครมี ไม้จิ้มฟันก็ใช้ไม้จิ้มฟันได้นะคะ นี่เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ ก็ขอ จบคลิปทำยีราฟปั้นยีราฟจิ๋วไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ